สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วครับ จะเป็น LED Bulb Sunlight Sensor ขนาด เก้า วัตต์และ สิบสอง วัตต์สำหรับตัว เก้า วัตต์เนี่ยจะมีเป็นแสงสีขาวกับแสงสีเหลืองครับ ส่วนตัว สิบสอง วัตต์จะมีเป็นแสงสีขาวอย่างเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาหลอดจะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด แบบปกติเลยนะครับ ตรงตัวหลอดเนี่ยครับจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่เหมาะแก่การใช้งานภายนอกอาคารนะครับ ตรงที่สามารถไล่รับแสงสว่างได้แล้วไม่โดนฝนนะครับ ยกตัวอย่างระเบียงชั้น สอง หรือจะเป็นชายคาก็ได้นะครับ คือทั้งสองตัวนี้จะมีความพิเศษครับ เมื่อเซ็นเซอร์เนี่ยครับโดนแสงสว่างเมื่อไหร่จะทำการปิดไฟโดยอัตโนมัติครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเซ็นเซอร์กันนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ไฟยังคงติดอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเปิดไฟสว่างทั่วห้องเลย แต่ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้คือต้องโดนแสงอาทิตย์เท่านั้นเขาถึงจะทำการปิดเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำการยกขึ้นไปให้โดนแสงอาทิตย์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟจะดับลงไหมครับ นี่ครับ ยกขึ้นไปปุ๊บพอโดนแสงอาทิตย์เนี่ยคือดับเลยครับ พอยกลงมาปุ๊บนี่ครับติดเองเลยผมยังไม่ได้ยุ่งกับสวิตช์เลยนะครับ สวิตช์อยู่ด้านนี้นี่ครับยกขึ้นไปอีกทีดับครับลงลงมาติดเหมือนเดิมสุดยอดครับ ข้อดีของเจ้าตัวนี้ครับคือเราไม่ต้องห่วงเลยครับว่าเราจะลืมปิดไฟก่อนออกจากบ้านก่อนไปทำงานตอนเช้านะครับ ตัว เก้า วัตต์แสงสีขาวนี้นะครับจะมีค่าสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ลูเมนอายุการใช้งาน สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงครับมีระบบ Eye Safety ช่วยป้องกันสายตาของเรา ส่วนแสงสีเหลืองขนาด เก้า วัตต์นะครับตัวนี้จะมีค่าสว่างอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนส่วนตัว สิบสอง วัตต์แสงสีขาวตัวนี้นะครับจะมีค่าสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนกระจายแสงอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูแสงสว่างของทั้งสามหลอดนี้นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหลอด LED Sunlight Sensor ขนาด เก้า วัตต์และ สิบสอง วัตต์แสงขาวแล้วก็แสงเหลืองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ